สวัสดีค่ะอุ๊ย เอฟ ซี มาดูนะคะตำแจ่วปลาร้านะคะ ขอให้ เอฟ ซี ต่างประเทศได้ดูนะคะตำแจ่วปลาร้านี้ครัวไทยไม่ได้บอกสูตรนะคะ แค่ดูแค่วิธีตำนะคะแจ่วปลาร้าแซ่บๆนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะแจ่วปลาร้านะคะ ตอนนี้ก็คือวิธีจะใส่ปลาร้าแล้วนะคะ ขอโทษ เอฟ ซี นะคะที่ไม่ได้ยังไม่ได้บอกสูตรเดี๋ยวคราวหน้านะคะ อันนี้ใส่ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาร้าอร่อย อร่อยอร่อยนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะของ เอฟ ซี นะคะ ขอให้ดูนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ โอ้โหน่าทานมากเลยเห็นไหมแซ่บๆน้ำ ไอ้น้ำพริกปลาร้านะคะสักอีก น้ำพริกปลาร้าแซ่บๆนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าครัวไทยจะบอกนะคะ บอกสูตรนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ค่ะ อันนี้น่าทานมากเลยเห็นไหมคะแจ่วปลาร้านะคะ น่าทานมากเลยนะคะน่าดูนะคะ เดี๋ยวดูสิน่าทานมากเลย แซ่บๆเดี๋ยวคราวหน้าครัวไทยจะบอกสูตรนะคะ ให้ เอฟ ซี ดูนะคะแซ่บๆเลยค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ดูนะคะเนี่ยน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเลยนะคะ อันนี้นะคะแซ่บๆเลยนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ดูนะคะ แจ่วปลาร้าแซ่บๆนะคะครัวไทยไม่ได้เตรียมผักนะคะ ขอโทษนะคะ <laughs> เอาแบบสั้นๆนะคะ ให้ เอฟ ซี ต่างประเทศได้ช่วยกดไลค์กด เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทยให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไป อันนี้แจ่วปลาร้านะคะ น่าทานมากแซ่บๆนะคะ เห็นไหมคะ ขอให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ทานกับผักริมรั้วกระถินอะไรก็ได้หมดนะคะ ครัวไทยก็ยังไม่ได้เตรียมผักนะคะ ขอโทษนะคะ มีทั้งวันนี้ครัวไทยจะมีผักบุ้งสด แล้วก็ถินนะคะ แล้วก็หน่อไม้ต้มนะคะ ขอโทษนะคะครัวไทยไม่ได้เตรียมนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ดูนะคะแจ่วปลาร้าแซ่บๆนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ แซ่บๆนะคะแจ่วปลาร้า ช่วงนี้ครัวไทยไม่ได้ถ่ายคลิปให้เห็นตัวนะคะ ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ น่าทานมากเลยนะคะแจ่วปลาร้าแซ่บๆนะคะ เดี๋ยวข้าวครัวครัวไทยจะบอกสูตรทีหลังนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ดูนะคะ เดี๋ยวครัวไทยก็ ให้ เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี ประเทศไทยได้ดูนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ น่าทาน